เออนี่ไงธนาชนบุตรเพิ่งออกจากราชประชาด้วย
เออเป็นคนไทย
แล้วของนี้มันร่วมกันได้เหรอพี่ธง
เป็นโค้ชคนไทย
อืม
เอางี้กันว่า
แน่นอนชัวร์
ชื่อขึ้นต้นด้วยทอทหารปะเอ้ยทอธงปะ
มีกระแสมาเอาตาม timing ข่าวแล้วกัน
อ่ะ
คนก็บอกว่าโอ้โค้ชโจแน่เลย
เออ
ไม่งั้นจะมาชิงจังหวะปลดทำไม
อืม
ไม่แล้ว
เพราะพอโค้ชโจไปออกจากประจวบพอดีเลยใช่หรือเปล่าเขาว่าโค้ชโจก็เคยคุยกับการท่าเรือ
ใช่
ครับเฮ้ยแต่เพลิน
อืม
เจไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู
อืม
ดำไม่รู้ใช่ไหมแต่
้
อืม
พี่รู้ว่ะ
เอาแล้ว
อ๋อ เอาแล้ว
ใช้คำว่าขึ้นว่าทอทงมันจะเป็นพี่ป่ะ
ก็คอมปฐมแถลงแล้วนะ
<laughs>
อะ
แถลงแล้วนะ
เอา
ปล่อยตัวเหรอ
นี่ยังไม่รู้ตัว
แยกทางโค้ชธงไปแล้วข่าวขึ้นแล้ว
เอา
แยกทางเพราะว่าเขาตรงไป
นี่ครั้งแรกของโลกนะที่โค้ชไม่รู้ตัวว่าสโมสรแยกทาง
เออ ไม่รู้ตัวใช่ใช่สโมสรประกาศ
เฮ้ยสะกดโทรศัพท์
ไม่ เดี๋ยว งั้นตอบตกลงพี่แป้งก่อน
เนี่ย
ล่าสุดมีหนึ่งข่าวก็คือสกอตคูเปอร์ไปเรียบร้อยเด้งไปลูกชิ้นในใบเลย
ครับ อ่ะ ครับ ครับ
นะเห็นแถวพระรามสี่มีขายอยู่หลายเจ้าอยู่ก็ไปแล้วเรียบร้อย
ครับ
ก็ถามพี่ธงเอาแบบคนอาชีพเดียวกัน
ครับ
เหนือความคาดหมายไหม
ไม่เหนือ
อืม
ไม่เหนือครับเพราะว่าจริงๆเขาก็คั่วอยู่มานานแล้ว รอ timing ที่เหมาะสมจริงๆ
อืม ขั้วหลุดใช้คำว่าขั้วหลุด
จริงๆจริงๆไม่เหมาะสมด้วยนะเพราะเดิมชนะถ้าไม่ชนะจะเนียนกว่านี้
คือ timing ในการแยกทางกันมันคว
คือมันสุกงอมแล้วอะ
นะ
รจะมีเกมวันก่อนที่
เออ
ใช่
มันแบบกระแสมันแรงกว่านี้
ใช่
เออนะ
ใช่ใช่
อันนี้เพิ่งชนะเล่นในบ้านมาอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็งาน90
อืมใช่ใช่ใช่
ปีเมืองไทยประกันภัยก็สกอตยังเดินไป
ก็ยังไปอยู่นะ
อืมอืม
เออ
แต่ว่ามาโน่ใส่สูทสีฟ้านะ
อืม
ผูกเนคไทสีฟ้าด้วย
อืม
อืมทำไม
อันนี้สูทดำไง
อืม
อืมอาจจะรู้ตัวแล้ว ก็เลย
หมายถึงสกอต
ไม่ใช่
ใช่ใช่สกอตไง
พูดเฉยๆว่าเห็นอะไร
หมายถึงสกอตไง
พูดเฉยๆว่าเห็นอะไร
เออก็พี่ต้องมองว่าไม่เหนือความคาดหมาย
ไม่เหนือไม่เหนือครับ
ก็คือมันหง่อมมาสักพักใหญ่แล้ว
ครับครับ
จะเข้าเรื่องนี้เลยไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เข้าเลยเข้าเลยแต่งตั้งใคร
เอาเลยเหรอ
ก็รู้สึกจะให้ผู้ช่วยนะแมตต์ฮอลแลนด์ขึ้นมาทำหน้าชั่วคราว
แมตต์ฮอลแลนด์ใช่แมตต์ฮอลแลนด์ก็เป็นทีมงานที่มากับเขาแหละ
ก็ทีมงานเขานั่นแหละ
อืม
อืม
ก็มีกระแสมา เอาตาม timing ข่าวแล้วกัน
อ่ะ
คนก็บอกว่าโอ้โค้ชโจแน่เลย
เออ
ไม่งั้นจะมาชิงจังหวะปลดทำไม
อืม
ไม่แล้ว
เพราะพอโค้ชโจไปออกจากประจวบพอดีเลยใช่หรือเปล่าเขาว่าโค้ชโจก็เคยคุยกับการท่าเรือ
ใช่
ครับ
อืม
อันนี้ก็มิอาจรู้ได้แต่ถามว่ามันจะเป็นได้ไหมมัน
เฮ้ย คุณอย่าใช้คำว่ามิอาจรู้ได้
ไม่แน่ใจ
แต่คำว่า
เอาอย่างนี้นะ
เฮ้ยแต่เพลิน เจไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู
อืม
ดำไม่รู้ใช่ไหมแต่
้
อืม
พี่รู้ว่ะ
เอาแล้ว
อ๋อ เอาแล้ว
ไม่แต่ตอนนี้ถ้าเกิดพูดปั๊บเนี่ยเขาก็เพิ่มให้นะ
เพิ่มพูดได้เลยไหม
หมายถึงเพิ่มเวลาจัดรายการ
พูดเลย
โอ้ไม่เดี๋ยวพูดหลัง
ให้อะ
ไม่เพิ่มเงินเลยเพิ่มเงินเลยเอาชัวร์เปล่า
ก็ไอที่ชัวร์ๆก็คือสตาฟเนี่ยก็คือแมทฮอลแลนด์เนี่ยก็ รักษาการแต่จะมีคนเข้ามา
แทน
มาแชร์มาร่วม
มาเอามาร่วมเหรอ
ใช่มาร่วมเป็นคนไทย
แล้วของนี้มันร่วมกันได้เหรอพี่ธง
เป็นโค้ชคนไทย เป็นโค้ชคนไทย
อืม
เอางี้กันว่า
แน่นอนชัวร์
ชื่อขึ้นต้นด้วยทอทหารปะเอ้ยทอธงปะทอธงนามสกุลสอเสือปะ
เดี๋ยว ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ นึกไม่ออก
คนบ้าอะไรต้องนึกชื่อตัวเองวะ เอาใบอีกหน่อยก็พูดมาขนาดนี้แล้ว
ถ้าต้องใช้คำว่าขึ้นว่าทอธงมันจะเป็นพี่ป่ะ
<laughs> ออกก็โอเคพอละรู้แล้วพอละเท่านี้แหละอ่ะทางบ้านไปเดาเอานะเป็นใครนะ
เออ ครับ
ชื่อเล่นชื่อ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็หลุดแต่เดี๋ยวก็หลุด
ชื่อเล่นชื่อจอโจก็แล้วกันชื่อเล่นอ่ะ
ไม่ใช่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 โคโจไม่ใช่โคโจ
เอางี้ว่ะ ตลาดโค้ชอ่ะ
อืม
มันมีใครบ้างตอนเนี้ย
ที่ว่างอยู่อะนะ
ที่ว่างงานนะ
เออเออ
ที่ว่างงานและมีประสบการณ์ทำดีลีกสูงสุด
อืม
ใช่ไหม
ครับ
โค้ชวางธวัชชัยดำรงอ่อนตระกูลใช่ไหมโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพ
อ่า
ครับ
อืม
โอเคโค้ชจุนนรศรีเกิดในห่างไปนานแล้วแต่ว่าด้วยชื่อเสียงดีกรีก็
อ่า
อืม
อยู่ในโผกับคนว่างงาน
ก็ได้อยู่
ด้วยเขาเรียกว่าฝีไม้ลายมือแล้วก็เกรดเนาะ
อืม
ครับ
แล้วก็โค้ชโตยศรีศักดิ์ยอดญาติไทย
อ่า
ครับ
แล้วก็น่าจะหมดแล้วประมาณนี้เพราะว่าโค้ชโอ่งก็เพิ่งไปประจวบก็อีดนตรีอะครับ
ใช่
อืม
มันก็มีอยู่เท่านี้แหละวนมันอยู่อย่างนี้
เพราะว่าด้วยลายเส้นเนาะด้วย timing ตรงนี้ด้วย
ใช่แต่ว่า
มันก็จะประมาณนี้วน
ช่วงเวลาเนี่ยคือมันทำให้คนคิดไปถึงโค้ชโจอดิศักดิ์โพอ้นแล้วก็เมื่อมีชื่อเทกุมา
เอาอะ
เทกุซังเนี่ย
ไม่แน่เหมือนกันนะ
เทกุซังบินกลับวันพุธ
อ่า
คุณต้องไปดักเขาที่สนามบินนะ
เออ
ไปดักที่สนามบิน
ๆคุณ เทนนิสนี่คือใครมาดามต้องไปดักเขาหรือไง
ก็คือใครที่อยากได้อะโค้ชเทกุแล้วก็ท่าเรือก็กำลัง
อ๋อ
หาโค้ชญี่ปุ่นอยู่เหมือนกัน
อ่าหรือว่าอาจารย์โนะ
อะไรนะ
อาจารย์โนะ
เอาไม่ต้องทายมาก
ไม่ต้องอาจารย์โน้ตไม่ต้องไปทักไม่ใช่อ่ะ
เอาขึ้นว่าทอแล้วกัน
อ่า
ทอธง
ไม่ก็ชื่อว่าทอเดี๋ยวก็จะถือค้อนมาคุมทีม
คนทอ จะไทยหรือเทศไม่รู้นะแต่ทอแล้วกัน
อ๋อ ทอนะ
เออ
ทอเทกุทอธวัชชัย
เออ อืม
ทอทศตวรรณ
อืม
มาทดพี่แบนยังมีสัญญา
ทอธีรศักดิ์โพอ้น
อ่าทอธีร
อ่า
พี่แบนยัง
ศักดิ์
ทอธงชัยเออ
มีสัญญาอยู่
อ่า
อืมอะไร
ทอธง
อืม
ทิชิโนะ
อืม
เนี่ยได้
มึงก็หน้าด้านหน้าด้านเนื้อทิชิโนะเออนี่ไงธนาชนบุตรเพิ่งออกจากราชประชาด้วย
ใช่
เออเออใครจะรู้
โค้ชแมน
ทอธีรทรน่ะ
นี่เคยเป็นอดีตนักเตะเก่าท่าเรือยุคเริ่มต้น
<laughs> โอ้ทอธีรทร
เมื่อกันต้องอ่านตรงใครเขียนมา
เออ เอออ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
เอางี้ดีกว่าที่
ครับ
สำหรับการท่าเรือ
น่าเสียดายคืออเล็กซานเดรกาม่า
อืม
รอมาตั้งนานแล้ว
อืม
จังหวะไงมันไม่ลงล็อกกันพอดีเพราะว่าทางนั้นเขาก็ไปลำพูน
ไม่ได้นะ timing ไม่ลง เออ
กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ อะไรนะ
เยอะไหม
หมายถึงเปอร์เซ็นต์อะไรครับ
นี่ไปกามาไปลำพูนเยอะไหม
เอาไปสิ
ไปแล้วใช่ไหม
เขาตกลงกันก็เดี๋ยวรอเขารอเปิดตัวแหละ
อ๋อโอเค
อืมอืมอืม
ก็ทุกอย่างมันก็น่าจะลงตัวเรื่องโบนัสหนีตกชั้นแหละคือ
อ่า
เนี่ยจังหวะมันนิดนึงคือทั้งที่ท่าเรือคุย
มันเลื่อมกัน
นะ
จริงท่าเรือคุยต่อมาสัก
อืม
เอาก็ไม่แน่นะอาจจะแบบหักหักลำเลยก็ได้นะไม่แน่นะเออ
พักนะแต่มันไม่ลงกัน มันก็เป็นไปได้ไงก็อย่างที่พี่ธงทักกันแหละว่ากี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่าสุดท้ายเนี่ย
อืม
มันมีเยอะนักเตะบางคนอาจจะไม่เซ็นกับทีม
ยังไม่เปิดตัว
ใช
เนี่ย
อืม
่
หักรถกลับไปได้ตลอดเวลาเหมือนกัน
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเกิดมาแรงสุดในมุมผมนะ รักษาการอยู่แค่เกม2เกมนัดที่14 15จบปุ๊บอาเซียนคัพจบ
อืม
อืม
มาโน่โพกิ้ง
อืม
ทำไมคุณไปอะไรไปไล่มาโน่จากทีมชาติไทยตลอดคุณเป็นอะไรกับเขา
ไม่ใช่
คุณไปโกรธอะไรเขา
ผมดู timing ไงว่าสถานการณ์เราต้องคิดให้มันครบทุกมิติ
อ๋อเอาแล้วถ้า
ใช่ใช่
เอาสมมติว่าทีมชาติไทย
เกิดตรงนั้น
ไม่ประสบความสำเร็จในอาเซียน
เอาคุณอย่า
ใช่
คัพ
ไปคิดว่าไม่ดิคิดว่าถ้าได้ล่ะ
ถ้าได้
ก็เขาเตรียมพร้อมขนาดนี้เขาเลื่อนทุกอย่างเขาต้องได้มีโอกาสได้สูง
เนี่ย มันจะมีอีกมุมหนึ่งคือถ้าได้เนี่ยเอเชียนคัพมันยังไม่ได้ต่อทันทีก็นั่นแหละก็ต้องดูว่าจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่าเอาคืออะไรโอเคผมอาจจะคิดในแง่ร้ายมากเกินไปแต่ว่าถ้าถามว่ามาโน่มีโอกาสไหมถ้าเราคิดในมิติให้มันครบทุกมุมมันก็เป็นไปได้
ไอปีนู้นมันปีนู้น Multiverse
มันก็เป็นไปได้นะครับประมาณนี้
อ่ะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงเก้าอี้ดนตรีแต่ว่าตัดชื่อธงชัยสุโกกีออกนะปัจจุบันนะ
ครับ
ไม่ใช่แน่นอน
ไม่ใช่
แต่อนาคตไม่รู้แต่ปัจจุบันเนี่ยที่มันมีข่าวอยู่เนี่ยไม่ใช่ทอธงนี้นะ
อ่า
อดีตใช่ปัจจุบันไม่ใช่อนาคตไม่แน่นอน
อ่า
นี่เขาเคลียร์ตัวเองชัดเจนเพราะ
อดีตใช่เคยเป็นไง
ใช่รู้ ก็พอจะได้ดูมาบ้างแหละ
<laughs> อันนี้ก็เขาก็อุตส่าห์จะเขี่ยให้ไปไกลก็ไปถามวนให้มันเข้าเรื่องตัวเอง
ก็วนกลับไปอีกเราดีจริงเลยจ้ะล่าสุดพิมพ์มาเยอะมากโค้ชธงคลองเตยนู่นนี่นั่นอะไรนี้นะ
อันนี้ ไปเป็นโค้ชใช่ไหม
ไม่รู้หรือไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเต้นระบำก็ไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจ
เฮ้ยแต่ผมเห็นเมื่อกี้นครปฐม
ดีไม่ไปดมกาว
นครปฐมแถลงแล้วนะ
อะ
แถลงแล้ว
เอ้า
นะ
<laughs> นี่ยังไม่รู้ตัว
ปล่อยตัวเหรอ
แยกทางโค้ชธงไปแล้วข่าวขึ้นแล้ว
เอา
แยกทางเพราะว่าโค้ชธงไป
นี่ครั้งแรกของโลกนะที่โค้ชไม่รู้ตัวว่าสโมสรแยกทาง
ไม่รู้ตัวใช่สโมสร
เฮ้ยสะกดโทรศัพท์
ไม่ เดี๋ยว งั้นตอบตกลงพี่แป้งก่อน
เนี่ย
พี่แป้งโอเคครับ
ชอบให้มันเป็นอย่างเงี้ยพี่อ่ะ
พี่แป้งโอเค
ตอนนี้จะบอกให้มันเนียนๆหน่อย
เนี่ยโปรดิวเซอร์ยิ้มเลยกูได้คลิปสั้นอีกแล้วเนี่ย
ตอนแรกจะเอาเรื่องสกอตคูเปอร์นะตัดเรื่องพี่ก่อนเลยเดี๋ยวลงเลยพรุ่งนี้ใครอยากรู้
เอาเลยเอาไว้หัวเลย
10 โมงเช้า
เอาอีกแล้วเหรอเช้าก่อน
ไปที่สมาคม
ไม่ประชุมแล้ววันโลกเอาเรื่องวันโลก
นึกว่า10 โมงเช้าก็ไปสมาคมอีก
เช้าก่อนไปสมาคมคนไปรอเขาไม่ไปทีแล้ว
ให้กูไป ให้ไปสมาคมทีมชาติกูโดนทั้งอาทิตย์เลย
ไอ้
โดนทั้งอาทิตย์เลย
คน
คนเล่นไปทั้งอาทิตย์เลย
ถามว่าพี่เจสรุปเรื่องพี่ธงนี่พี่จริงปะเนี่ยคนถาม
คุณนี่แม่งจริงๆเลยคุณวรบัตรเนี่ยคุณเนี่ยเวลาคุณปั่นเนี่ยสาวๆก็ถึงคุณเนี่ยปั่นหัวสาวๆบ่อยนะเพราะอย่างนี้นะ